ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ ลุงป้อมต้องมีหนาวๆร้อนๆแล้วนะครับ เพราะว่ามีคนคนหนึ่งชอบพูดคำว่าไม่บ่อยมากๆพลโทหญิงมาลีโสเจียตา เจ๊มาลีครับโฆษกกลาโหมของกัมพูชา ล่าสุดหลังจากที่ไทยบอกว่าตรวจเจอโดรนบินบริเวณตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา กัมพูชารีบออกมาบอกเลยบอกไม่มี กัมพูชาไม่เคยสั่งให้ใครบินโดรนและห้ามบินโดรนในแต่ละพื้นที่อีกต่างหาก ปฏิเสธเก่ง พูดคำว่าไม่เก่งเหลือเกิน ไม่รู้ ไม่ได้ทำ ไม่มี ไม่เห็น ไม่เคยรุนแรง นี่คือสิ่งที่เจ๊มาลีชอบพูด ขอคนละหนึ่งคำให้กับเจ๊มาลีหน่อยสิครับ อ่ะ ส่งท้ายปี ส่งท้ายให้เจ๊มาลี ทุกคนลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะว่ามีอัปเดตความคืบหน้า ความเคลื่อนไหว โซนกองทัพภาคที่ 2 โซนกองทัพภาคที่ 1 มาเล่าให้ฟังด้วยครับ เริ่มจากกองทัพภาคที่ 1 ก่อนนะครับ ล่าสุดวันนี้ 30 ธันวาคม 2568 ครับ ยกเลิกเคอร์ฟิวแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีประกาศเคอร์ฟิวที่จังหวัดสระแก้ว 4 อำเภอ ก็คืออำเภอตาพระยา อำเภอโคกสูง อำเภออรัญญประเทศ และอำเภอคลองหาดนะครับ ตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม 2568 1 ทุ่มถึงตี 5 ให้อยู่แต่ในบ้านเพื่อความปลอดภัย ล่าสุดครับ หลังจากควบคุมพื้นที่ได้แล้ว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ทางการนะครับก็เลยยกเลิกประกาศเคอร์ฟิวครับ มีผลตั้งแต่ 30 ธันวาคมนี้เป็นต้นไป แล้วก็ลงชื่อโดยพลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยา ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาที่รับผิดชอบดูแลในพื้นที่ดังกล่าวนั่นเองครับ นี่คือข่าวดีของชาวบ้าน จะได้กลับเข้าบ้านของตัวเองกันบ้างแล้ว หลังจากที่เฝ้ารอแล้วก็อพยพย้ายออกไปก่อนหน้านี้หลายต่อหลายวัน นอนไม่หลับกันมาหลายคืนแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ส่วนพื้นที่กองทัพภาคที่2นะครับ วันนี้ก็มีรายงานความคืบหน้าครับ เพราะว่าเมื่อตอนช่วงสายที่ผ่านมากองทัพภาคที่2ก็รายงานสถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชา ภาคที่2นี่ก็คือดูแลโซนอีสานบ้านเราอะนะครับ 4 จังหวัดอีสานใต้ก็ตั้งแต่อุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ครับ ภาพรวมยังไม่มีการปะทะด้วยอาวุธหนักจากฝั่งกัมพูชา แต่เจอความเคลื่อนไหวของทหารฝั่งกัมพูชาในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะการส่งกำลังบำรุงและการใช้โดรนเพื่อตรวจการครับ อย่างเช่นที่เจอว่ามีรถบรรทุกเคลื่อนไหวเนี่ยแถวชายแดนใกล้จังหวัดอุบล ใกล้จังหวัดศรีสะเกษแถวแถวพื้นที่ปราสาทพระวิหารผามออีแดงห้วยตามาเรีย ก็จะตรวจเจอรถบรรทุกเคลื่อนย้ายจากบ้านไปยังจุดต่างๆ มีการเคลื่อนย้ายกันหลายต่อหลายคันครับนี่นะฮะ ขณะเดียวกันครับที่เจอโดรนเนี่ยอย่างเช่นพื้นที่ภูมะเขือช่องโดนอาวพลานยาวพลานหิน8ก้อน เจอโดรนประมาณสัก10ลำครับ ขณะเดียวกันแถวแถวปราสาทตาเมือนทม ก็เจอโดรนมากถึง31ลำชายแดนแถบจังหวัดบุรีรัมย์ช่องสายตะกูเจอโดรนประมาณ50ลำแต่เท่าที่สำรวจตรวจสอบนะฮะ ตลอดทั้งวันเมื่อวานไม่พบการปะทะด้วยอาวุธหนักหรือการตอบโต้โดยตรงจากเขมรหลังจากที่ตกลงหยุดยิง72ชั่วโมง ฝั่งกัมพูชาลดการใช้อาวุธยิงระยะไกล แล้วก็หันมาใช้โดรนจำนวนมากเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับ แต่ชาวบ้านก็เจอทางการก็เจอ ก็เลยต้องมีการออกแถลงชี้แจงออกมานะครับ ซึ่งพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็ออกแถลงมาแล้วครับออกแถลงมาเมื่อวานนี้นะครับก็บอกว่าเมื่อคืน 28 ธันวาคมกองทัพภาคที่ 2 ก็ตรวจพบโดรนเนี่ยมากกว่า 250 ลำ โดยเฉพาะแถวช่องบกช่องอานม้าที่อุบล เขาสัตโสมที่ศรีสะเกษและช่องสายตะกูที่บุรีรัมย์ การกระทำเนี้ยถือว่าเข้าข่ายยั่วยุและก็ละเมิดข้อตกลงที่คุยกันแล้ว และลงนามร่วมกันเมื่อ 27 ธันวาคมที่ผ่านมา ก็สะท้อนให้เห็นว่ากัมพูชายังมีการยั่วยุ และมีท่าทีที่เป็นปรปักษ์ต่อฝ่ายไทย จึงจำเป็นต้องพิจารณาอาจจะชะลอและทบทวนการปล่อยตัวทหารเขมร 18 นาย อาจจะต้องทบทวนเรื่องนี้นะครับ การจะปล่อยตัวทหารเขมรเนี่ย เท่านั้นแหละครับ เจ๊มาลีเธอมาเลย โฆษกกลาโหมกัมพูชาครับพลโทหญิงมาลีโสเจียตาออกแถลงปฏิเสธเลยครับ บอกกัมพูชาไม่ได้ส่งโดรนมากกว่า 250 ลำ เข้ามาลุกล้ำดินแดนอธิปไตยของไทยตามที่ถูกกล่าวหา รัฐบาลและกองทัพกัมพูชาเน้นย้ำถึงข้อตกลงและปฏิบัติตามข้อตกลงดังกล่าวนะครับ พร้อมบอกได้ว่ากระทรวงกลาโหมกัมพูชาสั่งห้ามการใช้โดรนในพื้นที่ต่างๆ ทั้งหมด นี่คือท่าทีของเจมาลี เป็นยังไงล่ะครับทุกคน ดูแล้วฟังแล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อย ดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow และกดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ